การสื่อสารที่ดีเป็นเรื่องที่ผู้นำจะต้องมี การเป็นผู้นำที่ดีจะต้องมีการสื่อสาร ย่อง่ายๆคือ A B C D E F A คือ accurate ต้องถูกต้องครับ การสื่อสารของผู้นำจะต้องเน้นความถูกต้อง ไม่ควรผิดพลาดครับ โดยเฉพาะเรื่องที่สำคัญ ถ้าผิดพลาดขาดมันก็ทำให้เกิดการขาดความเชื่อถือ หรืออาจจะทำให้เกิดความเสียหายตามมา เพราะผู้ตามหรือลูกน้องของท่านก็ต้องปฏิบัติตาม หรืออาจจะต้องเอาข้อมูลนั้นไปใช้ประโยชน์ทำให้เกิดความคลาดเคลื่อน หรือทำให้เกิดความเข้าใจผิด ซึ่งตรงนี้สำคัญก่อนที่จะพูดอะไรกลั่นกรองครับ แล้วก็มีวิจารณญาณให้ดีว่าคนนี้ คำพูดนี้เป็นคำพูดที่ถูกต้อง แล้วก็เหมาะสมที่ต้องพูดออกไป หรือสื่อออกไปหรือไม่ B คือ brief ต้องสั้นกระชับตรงประเด็น อย่าเยินเยอะครับ มีประเด็นต่างๆก็พูดได้ใช่เตรียมม้าขี่ม้าเลียบค่าย พูดอะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่วกวนอยู่อย่างนั้นแล้วก็ไม่ใช่เอาเข้าสู่ประเด็นทันทีตรงนี้ประเด็นสำคัญต้องกระชับ แล้วก็ต้องชัดเจนเลยว่าต้องการสื่ออะไรบอกลูกน้องอะไรสั่งงานอะไร ต้องการให้เขาทำอะไร ต้องให้ชัด แล้วต้องเคลียร์ชัดเจนแปลว่าอย่าให้เขาสงสัย ถ้าให้สงสัยเนี่ยจะทำให้เขาเข้าใจผิดหรืออาจจะทำไม่ถูกต้อง อาจจะมีการสอบถามทบทวนกันนะครับ ว่าเข้าใจชัดเจนหรือไม่ แล้วก็สั่งให้ชัดเจนนะครับ แล้วสื่อโดยตรงกับคนที่เราต้องการสั่งหรือการสั่งงานหรือการมอบหมายงานหรือเรียกมาคุย ไม่ใช่ฝากคนนั้นไปบอกคนนี้ฝากคนนี้ไปบอกคนนั้นที่ทำให้เกิดความ เบี่ยงเบนในเรื่องของการสื่อสาร เพราะข้อมูลมันอาจจะถูกการแปลงสารไประหว่างทาง ตกหล่นไปหรือไม่ครบถ้วน หรืออาจจะผิดเพี้ยนไป สื่อโดยตรงครับ เรียกมาคุยโดยตรง เดี๋ยวนี้มี สื่อนะครับ ไม่ว่าโทรศัพท์หรือไลน์ต่างๆ คุยกันโดยตรงครับ ต้องการสื่ออะไร easy ครับ ก็คือง่าย ใช้ภาษาให้ง่าย อย่าใช้ศัพท์ที่เป็นศัพท์บริหารศัพท์ทางภาษาอังกฤษศัพท์ที่เป็นเทคนิคเกินไป บางครั้งต้องดูผู้ฟังนะครับ ถ้าผู้ฟังของเราหรือคนที่เราสื่อเป็นใคร ถ้าเป็นลูกน้องคนที่อาจจะเป็นระดับล่างๆปฏิบัติ ผู้ปฏิบัตินะจะต้องสื่อให้เข้าใจง่ายให้เขามีความ รู้สึกว่าสิ่งที่พูดไปนั้นมันไม่ยาก มันทำให้รู้สึกมีความชนชั้นเกินไปทำให้เกิดความแตกต่าง อันนี้จะทำให้เกิดปัญหาในการสื่อสาร สุดท้าย feedback คือทบทวนเน้นสื่อสารสองทางนะครับ feedback ตรงๆครับ บอกเขาเลยครับเป็นยังไง แล้วก็ต้องแก้อะไร แล้วก็ให้เขาได้มีโอกาสได้ บอกนะครับว่าสิ่งที่เขาคิดเป็นยังไง สิ่งที่เขาทำเป็นยังไง สื่อสารกันสองทางทำให้เกิดความเข้าใจกันนะครับไม่ให้เกิดความแตกต่างหรือความ มองคนละมุม อันนี้ไม่ได้นะครับ การสื่อสารที่ดีจะต้องมี A B C D E F